โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับเรานะครับ Ekarin Yuri อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกมในเกมที่ชื่อว่า Clash of War นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย ก็จะเล่นเป็นเกมแนว FPS นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้านี้อันนี้เป็นคู่มือสำหรับเบื้องต้นนะครับ ก็ถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ผ่านไม่ได้นะครับ เพราะว่าคือเกมพวกนี้ก็เป็นเกม Clash ทั่วไปพวก TK พวกนี้นะครับ โอเค แล้วก็ไปลองเล่นกันเลยครับผม โอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เราโหลดเกมมาแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับ แตกไฟล์ zip มันก่อนนะครับ และรันไปที่ไฟล์ cw.exe นะครับ จากนั้นก็ให้กด enter ครับ จากนั้นก็จะมีให้ก็ทำตามขั้นตอนไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปตอนการสร้าง Account เลยนะครับผม โอเค
Speech mode top. Internet down. Op settings row settings. Settings with Op 64. Desktop list. Op Studio 6. Resize C. Club Deck 50 C. CW shortcuts.
โอเคนะครับ เราจะไปสร้าง Account กันเลยนะครับ
Checking for error dialog. The game is already running. OK button. Desktop.
โอเคนะครับ ผมได้เปิดเกมทิ้งไว้แล้วนะ ผมลืมนะครับ
Op Studio Clash of War version.
โอเคนะครับ แล้วก็สมมติว่าเรานี่ครับ
Exit. You have agreed to Clash of War rules.
เราเข้ามาเกมตรงนี้ก็มาตรงนี้ครับ
Thanks. X. You have agreed to Clash of War.
นี่ครับ you have not agree นะครับ มันก็จะเปลี่ยน เราต้องกดตรงนี้ให้เป็น กดตรงนี้ครับ จนมันกดตรงนี้นะครับ นี่ครับ กดเพจ
Exit the game.
กดตัว N ลงแล้วก็กด
You have agreed to Clash of
ลูกศรขึ้นหนึ่งทีครับ แล้วก็ enter ครับ แล้วก็กด yes ครับ แต่ว่าผมกดไม่ได้แล้วนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วก็มาที่เมนู create
Play it. Account menu.
มาที่ account menu ครับผม ขออภัยครับ
Account menu. Set up and exist. Create a new account.
Create a new account โอเคครับ create a new account
For create a new account. Enter a username.
Enter username ผมก็จะใส่ชื่อของผมนะครับ อย่างเช่นจะเอาชื่อนี้ว่าอะไรดีล่ะ เดี๋ยวนึกก่อนนะ
Ekarin Yuri. Please type in your new password.
โอเคนะครับ ต่อไปก็ใส่ password นะครับ ก็เดี๋ยวผมคิดว่าถ้าผมรีวิวตัวนี้จบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะลบตัวละครนี้ทิ้งนะครับ โอเค ไป รหัสก็จะเป็น
1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 123,456,123,406 5 4 3 2 1 6 5 4 3 2 1.
เอาเป็น
A A A 1 1 1. Sorry, this password is not valid. Account menu.
นี่นะครับเขาจะใส่ไม่ถูกเราต้องเอา
Set up an
ใหม่ครับ
Create a new account.
เอาใหม่ได้ครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่
Enter a username. EKarintyYyYyURI blank. Please type in your new password note. ASDGGDSAROFLLROFLO1. Raffle 1. Sorry, this password is not valid. Account setup. Create a new account.
เอาใหม่นะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่นะครับ
Enter a username.
ได้ ผมเอาใหม่สักครู่นะครับ
R R E K A R I N T H A U U I. Ikaranthe. Ikaranthe. Please type in your new A S S A E K A R I N 1. Ekarin 1. Sorry, this password is not valid. Set up. Create a new account. Enter your username. E E
นะครับอาจจะใช้ขั้นตอนนี้เป็นเวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าทำไมตั้งรหัสไม่ถูกก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมขออนุญาตคิดกันนะครับ
S P. Speak type characters off. P S. Speak type characters S P, comma, comma M P S S P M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 . Please type in your new password note. It must be a S P M S P M 1 2 3 3 3 4 3 2 1 1 2 3 4 S P M S P M 1002 S P M S P M 1 2 3 4 blank. Enter your email for password retrieval, etc.
โอเคนะครับ เราใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับใส่อีเมลให้เรียบร้อยนะครับ โอเค อีเมลก็ใส่ถูกต้องนะครับ ในกรณีที่เราลืมรหัสผ่านเราสามารถขอรีเซ็ตได้นะครับ โอเค
S A R E W 0 S W 1 S W 0 1 W W blank W blank 0 1 W S A R E 1 W blank at gmail.com 01W@gmail.com. Trying to connect. Please wait. Creating. Success. Account created. Press enter to login.
นี่นะครับ หลังจากที่เราสร้าง account เสร็จก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ
Success. Account created. Press enter to login.
ให้เรากด enter นะครับผม
Go back. A good place to rest safely, and there is lots of places and maps for the adventures. Well. 0 0 0 C.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ safe zone นะครับ โอเค ปุ่มเบื้องต้นในเกมนะครับ กดลูกศรขึ้น ลง เป็นการเดินไปข้างหน้า ลูกศรลงเป็นการถอยหลัง ลูกศรขวาไปเดินไปทางขวา ลูกศรซ้ายไปทางซ้ายครับผม ตัว A เอาไว้เช็คสัตว์
A. There are no creatures near you.
ตัว S เอาไว้ลุกกับนั่งครับผม
S.
นี่ครับ
S. Speak type characters off.
ตัว W
You are not tracking anyone.
เอาไว้ติดตามผู้เล่นนะครับ แล้วก็ตัว E กับ W
Northeast, north.
เอาไว้หันทิศทางครับ
You have no weapon equipped.
ตัว R เอาไว้โหลดกระสุนครับ และปุ่ม F1
There are currently 2 players online.
เอาไว้
Lecnicrub, Lecnicrub with Resurrection.
ดูเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวผมขออนุญาตคิดกันนะ เอาไว้ดูผู้เล่นที่ออนไลน์ทั้งหมดนะครับ รวมถึงค่าประสบพวกเลเวลอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็
The server has been running for 21 minutes and 4.
อันนี้เป็นการดูเวลาที่เซิร์ฟเวอร์ทำงานครับ
Pinging. The ping took 108.
แล้วก็อันนี้เอาไว้เช็ค ping ครับผม
Message of the day. A warm welcome.
อันนี้เอาไว้ดูข้อความประจำวันนะครับ
There is no one here.
อันนี้ก็เดี๋ยวนะผมเอาไปดูผู้เล่นนะครับถ้าจำไม่ผิด
Players menu.
อันนี้เอาไว้ดูผู้เล่นทั้งหมดบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราสามารถเมนูนี้สามารถดูได้หลายอย่างนะครับ ตอนนี้มีคนออนไลน์2คนนะครับ โอเค เราจะหาชื่อคนนี้นะครับ
Lecnicrub.
กด F1 ก็จะเป็นการบอกสถิติต่างๆของเขานะครับ
The player Lecnicrub has been playing the Clash of War for a total of 1 week, 3 days, 2 hours, 8 minutes and 43 seconds, has sent 111 chats, 1 resurrection, 2,419 level, killed 202 players, and died 2,000.
F2
Lecnicrub is a player of the Clash of War.
F2 เอาไว้ดู rank นะครับว่าเราเป็นแอดมินหรือเป็น player เป็น developer นะครับ
Leknacrub is at 15, 5, 5 in vending machine.
อันนี้ครับ อันที่ 3 เอาไว้ดูตำแหน่งที่ตั้งของผู้เล่นครับ
Leknacrub in the free chat language channel.
อันนี้
Leknacrub in the free chat language channel.
เอาไว้ดู language channel ที่เขาใช้อยู่
Leknacrub is running version 0, 2, 3, 3.
อันนี้ F5 เอาไว้ดูเวอร์ชันที่เกมผู้เล่นคนนี้ใช้นะครับ โอเคนะครับ มาจะ มี
SP Leknacrub. Enter the message that you want to send to Leknacrub.
กด Enter เพื่อส่งข้อความครับ อย่างเช่นผมจะส่ง
A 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 PM to Leknacrub send. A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 .
โอเคนะครับ แล้วก็ปุ่มก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เรากดตรง นี้
Settings menu.
ก็กดF นะ
There is no one here. Are you sure you want to? Okay. Settings menu.
F7 จะเข้าสู่หน้า setting ครับ ก็จะมีเมนู setting ในเกมประมาณนี้นะครับ
Team menu.
เอานี้เอาไว้ทำกับทีมนะครับ
Select your gender.
อันนี้เอาไว้เลือกเพศครับผม
Select language channel.
อันนี้เอาไว้เลือกช่องภาษาครับ
Notifications menu.
อันนี้เอาไว้เลือกเอาไว้ตั้งค่าการแจ้งเตือนครับ
Turn beacon on or off.
อันนี้เอาไว้เลือกปิดเสียงบีบเวลาที่เจอคนนะครับ
Pacifist mode.
อันนี้เอาไว้เปิดโหมดพูดสงบนะครับ หรือ PK นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ
View recent changes.
อันนี้เอาไว้ดูการเปลี่ยนแปลงล่าสุดนะครับ
Character and account.
อันนี้ก็ character นะครับก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่น
Character and account. Change your nickname. Change your account. Delete your account. Change your account. View your trust. View your mute. Change your account.
มันสามารถ ลบตัวละครได้นะครับ
Set a new. Clear your status.
นี่โอเคนะครับ
Automatic walking is automatic. Mode 2. 2D. Mode 1. Speech off. Speech on. Settings menu. Speak type characters on. Speak input help on. F8. F9. F9. NVDA. NVDA plus 1. Speech off. Speech on. Settings menu.
F8 นะครับ เอาไว้ในกรณีที่ปิดให้ไม่ให้
Speech off.
NVDA พูดนะครับ
Speech on.
อันนี้เปิดเหมือนเดิมแล้วนะครับ กดอีกทีนะครับ
Mode 2. 2D mode.
อันนี้เอาไว้เลือกระหว่าง 2D กับ 3D โหมดนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ
Mode 1. 3D mode.
โอเคนะครับ
Automatic walking is disabled.
อันนี้เอาไว้ปิดระหว่างโหมดสลับการเดินแบบ auto นะครับ ผมจะให้ดูนะ
Automatic walking is enabled.
คือถ้าเรากดลูกศรค้างมันก็เดินได้ใช่ไหมครับ โอเค แต่นะครับวันนี้แต่ครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้
Automatic walking is disabled.
แล้วกดลูกศรค้าง ก็เดินแค่ก้าวเดียวครับ ต้องกดแบบนี้ครับ นี่นะครับ ต้องกดแบบนี้นะครับ
Please join our group to automatic walking is enabled.
โอเคนะครับ ก็ปุ่มคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัว I
Your inventory. You have 1 items.
เอาไว้ดูกระเป๋านะครับ
Starter pack.
นี่ครับเขาจะให้ starter pack มาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดกระเป๋าได้เลยครับผม
You open starter pack AA. What nice stuff. Let's see some woods for creation shelter. $20,756,065.
เราก็จะได้พวกอาวุธอะไรเยอะแยะมามากมายเลยนะครับผม ก็ขออภัยสำหรับเสียงไมค์ที่ แตกด้วยนะครับ
Your inventory. You have 20 items. Gas mask. Sword. 1. Gas mask. Air cannon. Gas mask.
นี่ครับก็จะได้
Sword. 1. Melee arena.
มีพวก
Fuel tank. 1.
อาวุธเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
Teleporter. Suicide bomb. Police cars. Shield. Speed drink. Health healer. Bitcoin. Health box. Toolbox. Metal. Nuclear bomb. Dollar. 20. Wood. 2,000. Potion. 6. Sky 420.
นี่ครับก็จะมีอาวุธเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ขอจบบทแรกเพียงเท่านี้นะครับ ผมแค่มาอธิบายอะไรให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวค่อยเริ่มบทต่อไปอย่างจริงๆจังๆนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับ ก็ ขอกราบอภัยในสิ่งที่ผิดพลาดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่สร้างไอ้เข้าผิดแล้วก็เรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ก็โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม
OBS Studio 2. Up. Studio mode checkbox checked. Not checked. Setting exit button. Exit OBS alert. OBS is currently active. All streams slash recordings will be no enter. Yes enter. No enter button. OBS 2. Set studio mode checkbox not settings button. Cap. Studio mode checkbox not checked. Checked. Stop recording checkbox checked.